แน่นอนนะครับอย่างที่นักลงทุนทองคำหลายท่านอยากจะรู้แหละทองคำเนี่ยจะขึ้นต่อไหมนะครับหรือว่าจะเทขายลงแล้วนะครับกล้ากล้ากลัวกลัวนะครับจะเข้าซื้อบายก็กลัวติดดอยนะครับถ้าไม่เข้าซื้อเลยจะรอราคาทองคำย่อลงมาก็กลัว ลงมาไม่ถึงตกรถอีกนะครับนะก็อามาเดี๋ยวผมสรุปให้ฟังว่าเราจะเล่นทองคำกันอย่างไร สวัสดีครับก็กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับรายการที่จะมาพูดคุยกันนะครับเรื่องของแนวโน้มทองคำที่จะเกิดขึ้นในแต่ละอาทิตย์นะครับแล้วก็จะมีการวางแผนการซื้อขายทองคำให้ด้วยนะครับทั้งที่เป็นทองคำแบบ Gold Spot แล้วก็ทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้า นะครับเป็นไงบ้างนะครับเมื่ออาทิตย์ที่แล้วผมบอกแล้วว่า จะมีโอกาสได้เห็น พลุสีเขียวนะครับสวยงามไหมนะครับพลุสีเขียวก็ยิงขึ้นไปอย่างที่เห็นเลยนะครับนะก็วันศุกร์เนี่ยทองคำก็สามารถทำนิวไฮนะครับอย่างที่เคยบอกเอาไว้นะครับนะก็เป็นการทุบสถิติโลกอีกครั้งหนึ่งนะครับนะ จุดสูงสุดที่ทองคำมันทำได้นะครับอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบสอง เหรียญนะครับแล้วก็ปิดตลาดเนี่ยคาราคานี้ไว้เลยนะครับไม่ยอมย่อลงมาเลยเนี่ยนะครับก็ปิดตลาดที่สองเจ็ดสองสองเลยนะครับแล้วก็ค่าเงินบาทเนี่ยก็กลับมาแข็งนะครับอยู่ที่ประมาณ สามสิบสามจุดหนึ่งห้า บาทต่อดอลลาร์นะครับ ในส่วนของราคาทองคำแท่งนะผมเข้าใจว่าสมาคมทองคำเนี่ยนะครับเมื่อวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยเขาประกาศไว้ที่ประมาณ สี่หมื่นสองพันสี่ร้อยห้าสิบ จนถึง สี่หมื่นสองพันห้าร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองนะครับแต่มีคนโทรถามผมมาเยอะว่า จะซื้อราคานี้ได้ไหมนะครับผมก็บอกว่ารอดูก่อนละกันนะอย่าเพิ่งรีบเข้านะครับแต่ถ้าเกิดจะเอาตัวเลขจริงๆเนี่ยนะครับถ้าเป็นราคาสปอตแบบนี้ค่าเงินบาทแบบนี้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยราคาทองคำนะครับน่าจะอยู่ในระดับประมาณ สี่หมื่นสองพันหกร้อย จนถึง สี่หมื่นสองพันเจ็ดร้อย บาทต่อบาททองนะครับแน่นอนนะครับอย่างที่นักลงทุนทองคำหลายท่านอยากจะรู้แหละทองคำเนี่ยจะขึ้นต่อไหมนะครับหรือว่าจะเทขายลงแล้วนะครับกล้ากล้ากลัวกลัวนะครับจะเข้าซื้อบายก็กลัวติดดอยนะครับถ้าไม่เข้าซื้อเลยจะรอราคาทองคำย่อลงมาก็กลัว ลงมาไม่ถึงตกรถอีกนะครับนะก็อามาเดี๋ยวผมสรุปให้ฟังว่าเราจะเล่นทองคำกันอย่างไรคำพยากรณ์แนวโน้มทองคำมีดังนี้นะครับ ผมพูดถึง Gold Spot ก่อนนะครับหรือแบบ ยู เอส ดี ต่อออนเนี่ยนะครับภาพรวมเลยนะครับหลังจากที่อาทิตย์ก่อนเนี่ย จุดเปลี่ยนเทรนขาลงระยะกลางกับยาวเนี่ยมันเกิดการทับซ้อนกัน นะครับ และผมก็บอกแล้วว่ามันจะเกิดนัยยะสำคัญบางอย่างไม่ขึ้นแรงก็ลงแรงนะครับ สุดท้ายแล้วเนี่ยก็เลือกไปทางขึ้นแรงนะครับ ก็เรียกได้ว่าตั้งแต่วันที่ สิบ ตุลาคม หกเจ็ด ที่ผ่านมานะครับ ราคาทองคำเนี่ยปรับตัวลงไปต่ำสุดเนี่ยที่ประมาณ สองพันหกร้อยสาม เหรียญนะครับ แล้วก็ลากขึ้นมาเนี่ยนะครับในช่วง สี่ห้า วันที่ผ่านมาเนี่ย ถึงประมาณ สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบสอง เหรียญนะครับ ก็ขึ้นมาไม่เยอะเท่าไหร่เลยนะครับนะ ขึ้นมาแค่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ กว่าเหรียญเองนะครับนะ ไม่เยอะเลยนะครับ แค่ ห้า วันนะครับนะ แต่ ข่าวดีนะครับก็คือว่าไอ้เจ้าจุดทับซ้อนกันเนี่ยนะครับ หรือว่าจุดเปลี่ยนเทรนขาลงระยะกลางกับยาวเนี่ย ตอนนี้มันแยกจากกันแล้วนะครับ แยกกันแล้วนะ ก็ทำให้พายุ นะครับ สงบแล้วนะครับนะ ตอนนี้ จุดเปลี่ยนเทรนขาลงระยะกลางครับ อยู่ที่ตำแหน่งราคา สองพันหกร้อยหกสิบห้า เหรียญ แล้วก็จุดเปลี่ยนเทรนขาลงระยะยาวครับ อยู่ที่ราคา สองพันหกร้อยยี่สิบ เหรียญนะครับ เอ่อแน่นอนนะครับ ตอนนี้ทองคำก็ยังเป็นเทรนขาขึ้นสมบูรณ์อยู่นะครับ แต่ว่า อาจจะมีการปรับตัวขึ้นแบบนี้นะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นเฮือกสุดท้ายแล้วนะครับ ก่อนที่จะมีการเทขายลงมาแบบแรงๆนะครับนะ ซึ่งไอการปรับตัวขึ้นอีกหนึ่งเฮือกเนี่ยนะครับ ราคาทองคำครับ สามารถปรับตัวขึ้นต่อได้เนี่ยที่กรอบราคา สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบเก้า จนถึง สองพันเจ็ดร้อยสามสิบเอ็ด เหรียญในกรอบแรกนะครับ แล้วก็ราคา สองพันเจ็ดร้อยสี่สิบ จนถึง สองพันเจ็ดร้อยสี่สิบสอง เหรียญเนี่ยในกรอบที่สองนะครับ ส่วนตัวนะครับ อาจารย์เติ้งมองว่าทองคำเนี่ยน่าจะยังไม่ผ่านด่าน สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เหรียญ หรืออาจจะผ่านขึ้นไปแค่แวบๆนะครับ ในช่วง สองสาม วันแรกนะครับนะ แต่ก็คิดว่าน่าจะยังไม่น่าจะไปยืนเหนือ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เหรียญได้นะครับ ราคาทองคำเนี่ยน่าจะถอยลงมาก่อนนะครับ ทีนี้ไอ้คำว่าราคาทองคำเนี่ยถอยลงมาก่อนเนี่ยนะครับ หรือว่าย่อลงมาเนี่ยนะครับ มันจะย่อลงมาราคาไหนได้บ้างนะครับ แล้วจะเข้าซื้อตรงไหนได้บ้างนะครับ อ่ะ จดเลยนะ กรอบแรกที่ราคาทองคำนะครับ จะย่อลงมานะ อยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยสิบห้า จนถึง สองพันเจ็ดร้อยสิบแปด เหรียญครับ กรอบแรกเข้าซื้อได้ กรอบสอง สองพันเจ็ดร้อยสาม จนถึง สองพันเจ็ดร้อยห้า นะครับ กรอบสอง เข้าซื้อได้ กรอบสามครับ ย่อลงมาที่ สองหกเก้าสาม จนถึง สองหกเก้าห้า ครับ ย่อลงมาเข้าซื้อได้ แล้วกรอบที่สี่ครับ เอ่อ สองหกแปดห้า จนถึง สองหกแปดเจ็ด นะครับ ถึงกรอบนี้ก็อยากจะซื้อแบบเต็มไม้เต็มมือหน่อยก็เอานะครับนะ สรุปง่ายๆเลยนะครับสำหรับ Gold Spot เนี่ยนะครับใน สองสาม วันแรกเนี่ยเล่นไม่ยากนะครับนะเพราะว่าตราบใดเนี่ยที่ราคาทองคำนะครับยังย่อตัวลงมาเนี่ยยังไม่หลุดต่ำกว่า สองพันหกร้อยหกสิบห้า เหรียญเนี่ยมันย่อลงมาเพื่อขึ้นต่อเสมอนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยย่อลงมาเปิดซื้อ buy ได้ทุกราคานะครับไม่จำเป็นต้องเป็นกรอบที่ผมให้ก็ได้นะครับนะ แต่ถ้าเกิดทองคำเนี่ยหลุดต่ำกว่า สองพันหกร้อยหกสิบห้า เหรียญลงมาได้จริงๆนะครับเดี๋ยวผมจะกลับเข้ามาใน YouTube อีกครั้งหนึ่งนะครับยังไงก็กดกระดิ่งติดเอาไว้แล้วกันนะครับนะเดี๋ยวผมจะกลับเข้ามาอัปเดตให้ทันทีนะครับ นะก็จบสำหรับ Gold Spot นะครับมาดูในส่วนของทองแท่ง เก้าสิบหกจุดห้า กันบ้างนะครับ อันดับแรกเลยนะครับสำหรับทองแท่งเนี่ยนะก็คือ ตอนนี้ให้รู้เลยว่าทองคำแท่งนะครับเป็นเทรนขาขึ้นแบบเต็มตัวนะครับและก็ความเป็นไปได้ที่ทองคำแท่งจะเปลี่ยนเทรนเป็นขาลงภายใน สองสาม วันแรกนี้นะครับบอกเลยว่ามีแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อยากจะบอกว่าความเป็นไปได้คือศูนย์เนี่ยก็ไม่กล้าพูดนะเอาแค่ว่าถ้ามันจะเปลี่ยนเทรนเป็นขาลงจริงๆเนี่ยมันมีโอกาสแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เองนะครับนะเพราะว่าจุดเปลี่ยนเทรนขาลงระยะกลางเนี่ยมันอยู่ที่ราคา สี่หมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับถ้าเทียบกับราคาปัจจุบันเนี่ยถือว่าไกลกันมากนะครับนะฉะนั้นแล้วเนี่ยใน สองสาม วันแรกนะครับไม่ต้องกลัวเลยนะครับทองคำย่อลงมาเนี่ยใครอยากซื้อซื้อนะครับโอกาสที่มันจะเปลี่ยนเทรนเป็นขาลงระยะกลางเนี่ยยากมากนะครับนะ แล้วถ้าเกิดถามว่าแล้วราคาทองคำแท่งเนี่ยมีโอกาสจะย่อลงมาให้เข้าซื้อ buy ได้ไหม จะย่อลงมาตรงไหนได้บ้างนะครับอ่ะ กรอบแรกนะครับถ้ามันจะย่อลงมานะให้รอเข้าซื้อที่ราคา สี่หมื่นสองพันสี่ร้อย จนถึง สี่หมื่นสองพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับที่บอกเนี่ยให้ดูฝั่งซื้อนะ หรือว่าถ้าเป็นทองแท่งหน้าร้านก็ดูให้ดูฝั่งขายออกนะครับนะ คือฝั่งขวานะครับนะถ้าย่อลงมาที่ สี่สองสี่ศูนย์ศูนย์ จนถึง สี่สองสี่ห้าศูนย์ เนี่ยเห็นปุ๊บไม้แรกเข้าไป ไม้สองครับย่อลงมาที่ สี่สองสามร้อย จนถึง สี่สองสามห้าศูนย์ นะครับย่อลงมาซื้อไปนะครับกรอบสามครับ สี่สองหนึ่งห้าศูนย์ จนถึง สี่สองสองศูนย์ศูนย์ นะครับหรือว่า สี่หมื่นสองพันสองร้อย นั่นแหละนะครับนะก็เข้าซื้อไปนะครับแล้วก็กรอบที่สี่ครับย่อลงมาที่ สี่หมื่นสองพัน ถ้วนนะครับจนถึง สี่หมื่นสองพันห้าสิบ บาทนะครับก็เข้าซื้อได้นะครับนะแต่ถ้าย่อลงมาแล้วล่ะ ย่อลงมาไม่ถึงหรือย่อลงมาแล้วถึงหรือไม่ย่อลงก็ตามเนี่ยแล้วทองคำเนี่ยมันขึ้นต่อเนี่ยจะขึ้นต่อไปได้ถึงราคาเท่าไหร่นะครับผมให้แค่สองเป้าหมายเท่านั้นนะครับที่บอกแล้วว่ามันน่าจะเป็นเครื่องสุดท้ายนะครับนะเป้าหมายแรกนะครับที่ราคาทองคำแท่งน่าจะขึ้นไปถึงเนี่ยน่าอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นสองพันเจ็ดร้อย จนถึง สี่หมื่นสองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับแล้วก็เป้าหมายที่สองครับน่าจะถึงที่ประมาณ สี่หมื่นสอง พันแปดร้อยห้าสิบ จนถึง สี่หมื่นสองพันเก้าร้อย บาทต่อบาททองนะครับ มีหลายท่านถามมาเยอะเมื่อวันหยุดนะครับ ถามว่าทองคำเนี่ย จะขึ้นถึง สี่หมื่นห้าพัน บาทไหมในปีนี้นะครับ ส่วนตัวของอาจารย์เติ้งมองว่าปีนี้ ไม่น่าถึง สี่หมื่นห้าพัน บาท แต่ปีหน้าเดี๋ยวว่ากันใหม่นะ ต้องบอกก่อนว่าอันนี้คือความเห็นส่วนตัวนะว่า สี่หมื่นห้าพัน บาทเนี่ยน่าจะยังไม่ถึงในปีนี้นะครับนะ แต่ถ้าถามว่าแล้วอาจารย์เติ้งมองสูงสุดเลย ว่าในปีนี้เนี่ย ทองคำเนี่ยน่าจะขึ้นไปสูงสุดประมาณเท่าไหร่นะครับ คือผมให้ ในความเห็นส่วนตัวผมเนี่ยผมมองที่ประมาณ สี่หมื่นสามพันสามร้อย จนถึง สี่หมื่นสามพันสี่ร้อย บาทต่อบาททองนะครับ อย่างที่บอกนะ เป็นการคาดคะเนส่วนตัวนะ ไม่เกี่ยวข้องกับโปรแกรมที่ผมทำเอาไว้นะครับนะ ฉะนั้นผมคาดการแค่ สี่หมื่นสามพันสามร้อย จนถึง สี่หมื่นสามพันสี่ร้อย บาทต่อบาททองนะครับ นี่คือสูงสุดแล้วที่ผมมองคำนวณได้ว่าอีกสองเดือนจากนี้นะครับ น่าจะประมาณนี้แหละนะครับนะ ไม่น่าจะสูงกว่า ไม่น่าจะถึง สี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ นี่คือความเห็นส่วนตัวผมนะ โอเค ก็จบแล้วนะครับครับ สวัสดีครับ